สวัสดีค่ะคุณไอ
สวัสดีครับ
ไออายุเท่าไหร่คะ
ย่างยี่สิบหกครับ
ครับ
อ่ะไอวันนี้มีอะไรมาปรึกษาพวกพี่มา
ไอเป็นลูกชายคนเดียวครับต้องแบกรับความกดดันจากพ่อแม่และความภูมิใจของพ่อแม่มันกลับไม่เหมือนที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยไอโตมาแบบในในครอบครัวที่พ่อแม่เขาก็ไม่ได้ไม่รายได้เยอะครับแต่ว่าเราก็โตมาพ่อแม่เขาก็เลี้ยงเรามาแต่เราเราเรารู้มาตลอดแล้วว่าพ่อแม่เขาก็เลี้ยงเราแบบเต็มที่ตามความสามารถของเขาแล้วที่เขาจะทำได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากเขาไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายมันก็เลยอาจจะทำบางเรื่องครับมันอาจจะทำให้เราแบบขาดโอกาสไปบางอย่างบางสิ่งที่เราอยากทำเราอยากได้อะไรในวัยเด็กอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ในในตอนนั้นพอเราโตมาเรียนจบมาเรามีงานทำเราเราสามารถหาเงินเองได้อะไรเงี้ยเราเราก็เลยแบบใช้ชีวิตของเราบางส่วนครับไปไปกับการแบบเติมเต็มความสุข
อือฮึ
อ่ะ
ในในในวัยเด็กเรา
อืมๆๆ
คุณ
อะไรครับ
ครับ
คุณไอพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะอะไรบ้างที่ไม่ได้เคยทำในวัยเด็ก
ก็ ก็อาจจะมีทั้งมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ประมาณแบบเมื่อก่อนเราชอบเล่นเกมอะไรเงี้ยเราโตมาเราอาจจะซื้อซื้อคอมเล่นเกมอะไรเงี้ยตามที่เราอยากอยากเล่นอะไรเงี้ย
เออๆ
อ่าค่ะ
ๆ ๆ ๆโอเค
ของกินอะไรเงี้ยหรือว่าเสื้อผ้า
ค่ะ
อะไรที่เราอยากแต่งในวัยเด็กหรือว่าแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยเที่ยวกับแฟนหรือว่าเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมซึ่งตอนนี้เราเราแบบ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ ครับ เราทำได้
ตั้งไว้เลยว่าเราใช่ครับเราเราแบบอยากออกไปเที่ยวแบบทุกเดือนเดือนละรอบอะไรเงี้ยครับ
อื ม ๆ เออครับ
ค่ะโอเค
ใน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 จุดที่เราอยากไปอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เป็นปกติของคนทั่วไปเนาะตั้งแบบว่าเป้าหมายในชีวิต
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ย ไปเที่ยวเดือนละครั้ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วไงต่อครับ
ค่ะ
ใช่ครับจนแบบมาครั้งล่าสุดเนี่ยครับแบบจะไปทริปแบบใหญ่หน่อยไปทั้งแบบบ้านไอเองแล้วก็บ้านบ้านแฟนด้วยอะไรเงี้ยพาพ่อพ่อแม่เรากับพ่อแม่แฟนไปด้วยอะไรเงี้ยเป็นเป็นทริปทริปใหญ่หน่อยเราก็
คุณไอครับ
plan จองนู่นจองนี่พวกค่าใช้จ่ายหลักๆเราก็เป็นเป็นคนเสียเป็นคนจ่ายอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยคุยกับชวนชวนพ่อแม่เราอะไรเงี้ยครับก็ชวนไปเล่าอะไรรายจ่ายอะไรประมาณนี้ให้เขาไปแต่ว่าเขาก็แบบพูดกลับมาว่าประมาณว่าแบบอ่าทำไมเราแบบเอาแต่เที่ยวอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เอาเที่ยวแบบอ่าไม่ไม่อยากเก็บเงินบ้างหรออะไรเงี้ยผมพ่อแม่ส่งเสียให้เราเรียนมาจนจบเราไม่คิดหาเงินเอามาให้พ่อแม่ใช้บ้างหรออะไรเงี้ยหรือว่าแบบไม่คิดจะมามาจ่ายค่างวดรถค่าอะไรเงี้ยให้เขาอะครับถ้า
ค่ะ
อืม
แบบนั้นเขาจะภูมิใจเรามากกว่านะอะไรเงี้ยพอเราเห็นอย่างนั้นเราก็เลยแบบรู้สึกเฟลๆนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเราเรารู้สึกว่าไอ้เราภูมิใจตัวเองประมาณว่าแบบเอ้ยเราเราได้ใช้ชีวิตตามที่เราอยากใช้เรารับผิดชอบชีวิตตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
เราเราภูมิใจในระดับหนึ่งแต่ว่าพอมาเจอพ่อแม่เขาพูดมาประมาณนี้มันก็เลยทำให้เราแบบเฟลไปนิดนึงว่าอ้าวเราคิดเองว่าเรามีชีวิตที่ดีแบบนี้คิดว่าพ่อแม่จะภูมิใจอ้าวกลับเป็นไม่ใช่อะไรเงี้ยครับ
อืมก่อนก่อนหน้าเขาเคยถามเรื่องนี้ไหมคะที่เรื่องที่แบบจะต้องให้คุณนายช่วยจ่ายค่านู่นค่านี่
กับ อีกอย่างหนึ่ง มีบ้างครับคือหลักๆก็คือเป็นเป็นรถอะครับซึ่งตอนนั้นไอเรียนจบใหม่ๆยังยังไม่ได้มีที่ต้องรับผิดชอบเยอะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราเออก็เลยไปออกรถมาซึ่งตอนแรกไอเป็นคนจ่ายครับแต่พอหลังๆมาโอเคมามาอยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับเราซื้อคอนโดกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ทีนี้รถอะครับไอไม่ได้ใช้เลยเป็นพ่อกับแม่เขาเอาไปใช้ไปประกอบอาชีพเขาอะครับซึ่งไอมองว่าเขาก็มีความสามารถหมายถึงว่ามี
ครับ
มีรายได้เพียงพอที่จะเอ่อส่งค่างวดรถได้
คือเดี๋ยวนะคุณนายเป็นคนดาวน์เหมือนว่าเป็นคนออกรถคันนี้ก่อนตอนแรกแล้วก็จ่ายค่าค่าผ่อนก่อน
เขา ใช่ใช่ครับ ใช่ครับไปเป็นคนดาวใช่แล้วเป็นชื่อเราอะครับตอนแรกเพราะเพราะว่าเรามันต้องยื่นพวก statement อะไรเงี้ยครับอ่าใช่ใช่ครับพอปัจจุบันอ่ะไอต้องรับผิดชอบในส่วนของอ่าหนี้ส่วนหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาอย่างพวกคอนโดเอยหรือว่าพวกเราเพิ่งทำประกันไปอะไรเงี้ยครับผม
แต่หลังจากนั้นพอมาซื้อคอนโด ค่ะ โอเคเอกสารอ่าค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ประกันเพื่อเราลูกชายคนเดียวเลยเราก็ทำประกันเผื่อไว้เผื่อมันมัน worst case อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยก็อ่าทำไปอะไรเงี้ยผม
อืม
ก็มันเลยทำให้เรา
ก็
เหมือนว่าเอาเอ่อเรื่องค่ารถเนี่ยไปให้คุณพ่อคุณแม่จ่ายให้เราแทน
ใช่ใช่เพราะว่าเรามอง
แล้วเราได้บอกเขาไหมอ่ะ บอกเขาไหมว่าเออเดี๋ยวเราจะต้องโอนไปทางเป็นค่าใช้จ่ายพ่อแม่แล้วนะ
อันนี้เขาทราบอยู่แล้วครับว่าโอเคเราเราต้องรับผิดชอบคอนโดนะมันก็หมายถึงว่าจำนวนเงินมันพอๆกันเลยครับ
อ๋อ อืม
อืมอืม
แต่ว่าเราเรามองแล้วว่าว่าว่าโอเคเขาเอารถไปประกอบอาชีพซึ่ง
เขาไปทำงานด้วย
อื
ใช่
อืม
ม
ไปทำงานซึ่งเขาทำสองคนมันมันรายได้เพียงพอครับที่จะอ่า
โอเค
ผ่อนได้
รับผิดชอบค่างวดรถใช่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้งวดรถเลยเราเราคิดแบบนี้ครับ
โอ
อื
ว่าโอเคพ่อแม่เขา
เค
มโอเค
ก็จะจะทำได้อยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้ส่งเสียไป
โอเค ค่ะงั้นการที่คุณพ่อคุณแม่ทักเรื่องที่เนี่ยทริปต่างประเทศครั้งเนี้ยมันทำให้คุณนายรู้สึกว่า เอ๊ะความเข้าใจตัวเองผิดถูกไหมคะว่าเราดูแลตัวเองได้เรา รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้มันก็น่าจะพอแล้วถูกไหม
ใช่ครับเพราะใช่เพราะเพราะว่าเราคิดว่าโอเคในวัยยี่สิบห้ายี่สิบหกประมาณเนี้ยเราเราแบบอ่าเราผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วแบบโอ้ต้องมารับผิดชอบแบบพ่อกับแม่เพิ่มขึ้นมามันอาจจะหนักไปสำหรับเราอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกเฟลๆว่าโอเคมันความภูมิใจของเรามัน ที่คิดมามันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าพ่อแม่เขาภูมิใจมากกว่าถ้าเรารับผิดชอบเขาด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ชีวิตเราก็เลยรู้สึกเฟลๆก็เลยไม่รู้สึกว่าเลยรู้สึกว่าเราเราเราคิดถูกหรือคิดผิด
อืม อืมค่ะอ่ะ โอเคงั้นคือคำถามที่จะถามพวกพี่คือ
ในในวัยยี่สิบห้ายี่สิบหกประมาณเนี้ยเราการที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ชีวิตตัวเองได้ในในวัยนี้นะครับมันไม่น่าภูมิใจ หรออะไรเงี้ยครับหรือว่ามันมันจะภูมิใจมากขึ้นอีกถ้าเราไปรับผิดชอบชีวิต
อืม
ของคนอื่นเพิ่มเข้ามาในช่วงวัยนี้ครับ
โอเคค่ะเข้าใจ
อืมๆ
อ่ะ
ๆ ๆ ๆ ๆ
โอเคคุณได้ถามใครก่อนคะ
เรียงไปเลยก็ได้ครับพี่ต้นหอมพี่เติ้ลแล้วก็พี่ฟอครับ
อืม
เชิญค่ะ
ทุกวันนี้คือเราเลี้ยงตัวเองได้แต่เราไม่ได้ส่งให้พ่อแม่ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
คือที่บ้านนะห่วงเหมือนกันขนาดอยู่จุดนี้แล้วก็แบบจะถามว่า
ครับ
เก็บเงินบ้างไหม
อืม
อืม
เขาจะไม่ถามดีเทลรายละเอียดหรอกแต่เขาแค่แบบ เก็บเงินบ้างไหมเขากลัวว่าเออพอเห็นเราใช้เงินเยอะอ่ะเขากลัวว่าวันหนึ่งอ่ะจะลำบากเหมือนที่เขา
มันจะมี
อืม
เป็น
ค่ะ
เหมือนที่เขาแบบเออวันนี้เขาไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วนะเขาเลยห่วงเราว่าเก็บเงินบ้างไหมไม่ได้จะขอเราอ่ะเพราะว่า
เขาจะห่วง
มันเป็นความห่วงแหละ
อืม
แต่ทีเนี้ย ยี่สิบห้าแล้วมันมันแล้วแต่ลูกแต่ละบ้านนะเนาะหอมมีความรู้สึกว่า อยากทำงานแล้ววันหนึ่งอ่ะก็ถ้าถ้าเกิดจ่ายให้พ่อแม่ได้อ่ะโอเคเขาก็รู้สึกภูมิใจแหละ
ครับ
อืม
แปลว่าเรามีเหลือ
อืม
มันมันคือความกังวลใจเขาจะลดน้อยลง
อืม
ว่าเออถ้าลูกอ่ะแบ่งปันให้พ่อแม่ได้อ่ะแสดงว่าเขาอ่ะสามารถที่จะอยู่ดูแลตัวเองได้อ่ะเออคุณคุณไอเนี่ยออกมาทำงานนานยังคะ
น่าจะตั้งแต่เรียนจบอะครับน่าจะปีที่สาม
สามปีใช่ไหมคะก็อยู่ที่ความคาดหวังของแต่ละบ้านเลยอ่ะอันเนี้ยหอมหอมเดาว่าเขาคงอยากอุ่นใจกลัวลูกไม่มีเงินบางทีอ่ะเขาอาจจะไม่ได้อยากได้เงินไอ้ค่ารถตรงนี้ด้วยซ้ำเขาอาจจะแบบเอามาให้เขาเนี่ยเขาอาจจะเก็บให้เราอีกทีหนึ่งก็ได้อ่ะมันเป็นความเป็นห่วงของพ่อแม่ค่ะหอมไม่อยากให้เฟลเรื่องนี้หอมอยากให้เปลี่ยนมาเป็นมุมที่เข้าใจพ่อแม่มากกว่าแล้วยิ่งเราก็คือเพิ่งจะเริ่มต้นทำงานสามปีใช่ไหมคะอาจจะผ่อนคอนโดหรือมีอะไรเงี้ยณวันเนี้ยมันคงอยู่ในช่วงของการสร้างตัว
ประมาณ
อืม
พ่อแม่เลยยังไม่เห็นความสำเร็จตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นความเข้าใจดีกว่าค่ะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เรียกร้องบางอย่างมันมาจากความห่วงแล้วถ้าคุณไอไม่เหลือบากกว่าแรงถ้าถ้ามันไม่เหนื่อยนะคะลองเหมือนกับให้เป็นเงินเดือนเขาอะอยู่ให้เขาเห็นเป็นกิจจลักษณะว่าเออตอนนี้เรากำลังสร้างตัวนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินที่จะส่งเขาจริงๆอะเราก็บอกเราก็บอกกับเขาไปตรงๆเลยว่าคือว่าตอนนี้กำลังสร้างสร้างตัวตรงนี้ตรงนี้อยู่แต่ถ้าเกิดผ่อนตรงนี้เสร็จอะเออเดี๋ยวไออะจะเอาเงินแบ่งมาให้พ่อแม่นะอย่างเงี้ยเขาก็สบายใจแล้วว่าเออลูกเรามีการวางแผนพี่ว่ามาจากความห่วงแล้วก็ไม่อยากให้ให้เฟลกับคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าอารมณ์เนี้ยเป็นทุกบ้านแล้วเดี๋ยวไอจะเฟลใช้ชีวิตไม่มีความสุขเวลาเจอเขา
อืม อืมครับ
ค่ะ
นะคะอ่ะพี่เติ้ลค่ะ
โอเคอ่ะประเด็นแรกคือเห็นด้วยกับพี่หอมเหมือนกันเรื่องที่เขาพูดกับคุณนายในวันนั้นน่ะนะคะคิดเหมือนกันว่าน่าจะเกิดจากความห่วงแต่ว่าแล้วแต่บ้านเลยว่าจะแสดงความห่วงเนี่ยออกมาเป็นยังไงเป็นคำพูดยังไงมันแล้วแต่
ใช่
คุณพ่อคุณแม่แต่ละคนเลยซึ่งบ้านพี่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเขาก็จะอย่างที่คุณปอก็เจอว่า
ครับ
เก็บตังค์ไม่ต้องไปซื้อหรอกหรอกของอ่ะ
เออ
<laughs>
เก็บไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าจริงๆเราก็มีเก็บอยู่นะ
อืม
ใช่เราก็ไม่ได้บอก
แต่เขาจะเห็นเรามุมเฉพาะที่เราซื้อของนะแต่ว่ามันจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่พี่อยากคุยกับคุณนายคือเรื่องที่คุณนายถามว่าความภูมิใจของตัวเองอะว่าว่าสิ่งที่คุณนายคิดแบบเนี้ยมันภูมิใจมันมันคือใช่หรือยังอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยพี่ว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลเลยอะว่าเหมือนเราจะตั้งเป้าหมายในชีวิตยังไงอะสำหรับเรื่องของครอบครัวอย่างอย่างสำหรับพี่อะพี่จะยกตัวอย่างของพี่นะสำหรับพี่อะพี่จะรู้สึกว่าพี่จะภูมิใจต่อเมื่อ
<chuckles>
พี่รบกวนเงินเขาน้อยที่สุดตอนพี่เรียนหนังสือ
อืม
ในมุมพี่
อา ๆ ๆ ๆ
แล้วก็เมื่อพี่ทำงานแล้วอันอันแรกคืออ่ะรบกวนเงินเขาให้น้อยที่สุดพี่ก็หาทางออกด้วยกันไปกู้กยศไปทำงานพิเศษไปทำอะไรใดๆเพราะแค่รู้สึกว่าหุยเขาส่งเราเรียนมาขนาดเนี้ยเหมือนถ้าอันไหนเราช่วยเขาได้เราก็จะทำ
อืม
ครับ
พอเมื่อเรียนจบทำงานแล้วความภูมิใจของพี่อย่างหนึ่งคือพี่รู้สึกว่าเมื่อที่พี่ทำงานจนพี่มีเงินประมาณหนึ่งที่พี่จะรู้ว่าสามารถจัดการชีวิตตัวเองที่ในขั้นพื้นฐานจำเป็นได้เรียบร้อยแล้วอะรวมถึงว่าเติมเต็มความสุขตัวเองได้แล้วอะพี่จะภูมิใจตัวเองอีกเมื่อพี่สามารถมีเงินส่วนหนึ่งไปช่วยเขาได้คือมันจะไม่ได้เยอะหรอกนะตอนที่เราเพิ่งแบบทำงานใหม่ๆอ่ะอาจจะแบบเดือนหนึ่งสองพันเดือนหนึ่งสามพันแต่อย่างน้อยเรารู้สึกสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าถ้าเทียบกับทั้งชีวิตที่เขาดูแลเรามามันพี่โอเคมากที่จะให้เงินนี้เพื่อจะรู้ว่าเอ้ยวันหนึ่งเราช่วยเขาได้อีสองพันสามพันนั้นมันอาจจะไม่ได้แบบไปช่วยอะไรเขาได้มากในชีวิตของเขาแต่ว่าอย่างน้อยมันเหมือนแบบแกเข้าใจไหมเหมือนว่าสองพันเขาไปซื้ออาหารกินเขาไปซื้อของที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือสิ่งที่พี่ภูมิใจเพราะฉะนั้นพี่อาจจะแบบเอออยากให้ไอลองมองในมุมนี้ว่าบางทีแบบก็พี่เข้าใจในมุมไอว่าเออความสุขของตัวเองเราดูแลรับผิดชอบเขาได้เราไม่ได้ไปรบกวนเขาพี่ว่ามันก็เป็นลูกที่ดีแล้วแต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเรามีอ่ะแล้วมันสามารถเอาไปช่วยเขาได้เอาไปแบบตอบแทนแล้วมันอาจจะแบบไม่ต้องมาในรูปของเงินเดือนทุกเดือนก็ได้แต่ว่ามันอาจจะแบบเอ่อโอกาสสำคัญเรามีของอะไรไปให้เขาเราซื้ออะไรไปให้เขาอย่างน้อยให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังนึกถึงเขาอยู่ตลอดในการที่เขาเป็นคุณพ่อคุณแม่เราแบบเนี้ยพี่ก็จะรู้สึกว่าเออมันก็เป็นความภูมิใจที่พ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 ี่คิดค่ะ
อา
อืม
เอออยากจะมองในมุมนี้ให้ให้น้องไอได้เห็นบ้างค่ะ
<clears throat>
อืม
อ่ะคุณปอค่ะ
ครับ
ครับผมมีแบบช่วงชีวิตที่คล้ายคุณไอมากๆเลยนะครับคือช่วงเด็กๆเนี่ยครับพ่อแม่ก็ไม่ยอมให้ซื้อพวกแบบเสื้อผ้าหรืออะไรพวกเนี้ยก็จะแบบเห็นเพื่อนใส่แล้วจะรู้สึกว่าโอ้อยากได้มาก
อืมค่ะ
พอเราได้เงินเองทำงานหาเงินเองปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าแบบซื้อเลย
เต็มเหนียว <laughs> เต็มเหนียว
เต็มเหนียวเลยซัดซะแบบโอ้โห คือแบบแต่ก็คือมันก็เป็นมันมันมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบเออเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วเราไม่มีโอกาสทำแล้วอะไรเงี้ยอยากจะบอกคุณนายนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนที่แบบไม่มีเงินอย่างเดียวนะที่จะเสียโอกาสมากกว่าคนอื่นอย่างที่พี่ๆทั้งสองคนเขาบอกว่าแต่ละครอบครัวเขามีความตั้งใจหรือมีการเลี้ยงลูกที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นปอเชื่อว่ายี่สิบห้าเนี่ยมันยังอยู่ในวัยที่แบบสนุกอ่ะคือมันมีจุดประสงค์ในชีวิตไปหมดอ่ะยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่ปอรู้สึกว่าครอบครัวเขาน่าจะพูดขึ้นมาก็น่าจะน่าจะมาจากการที่ไปเที่ยวทริปนั้นแน่ๆเลยพอพอเห็นคุณไอไปเที่ยวปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยการไปเที่ยวหนึ่งทริปเนี่ยมันเป็นการใช้เงินที่ค่อนข้างเยอะหรือเปล่าแบบต้องเสียนู่นเสียนี่เสียนั่นอะไรเงี้ยถ้าเอาเงิน สักบางส่วนจากก้อนเนี้ยเอามาทำประโยชน์ในด้านอื่นบ้างโดยที่ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองเกี่ยวกับการเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในมุมมองพ่อแม่น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าปอเองก็ก็ก็เป็นแบบคุณไอแล้วก็สุดท้ายก็พออายุสามสิบกว่าพอทำให้ตัวเองจนหมดแล้วสนุกจนแบบว่าเออเฮ้ยฉันได้ตอบโจทย์ชีวิตฉันละ
อา
สุดท้ายคนที่จะมองต่อไปก็คือคุณพ่อคุณแม่
อืม ค่ะ
ซึ่งช่วงอายุแต่ละช่วงอายุของของของชีวิตเนี่ยมันจะเกิดความสนุกและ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 เป้าหมายของชีวิตที่ต่างกันไปผมเชื่อว่ายี่สิบหกถึงสามสิบกว่าๆเนี่ยโอ้โหยังแบบแน่นอนเวลาที่เราหาเงินได้เนี่ยเราจะภูมิใจกับตัวเองมากว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยเราโอ้เราเราเท่เราเจ๋งอันนี้แน่นอนปออยากให้คุณไอภูมิใจในสิ่งนี้กับตัวเองเพราะว่าคือเด็กอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่จะหาเงินมาผ่อนทั้งคอนโดผ่อนทั้งรถมาไปเที่ยวนี่ก็แบบโอ้มันมันมันเป็นเรื่องที่เยอะนะเพราะฉะนั้นคือการภูมิใจในตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราขับเคลื่อนอยู่ทุกวันนะเออมันเป็นสิ่งที่ บอกว่าเออตัวเราเนี่ยเจ๋งขนาดไหนแล้วทุกพรุ่งนี้เราจะก้าวไปยังไงแต่อีกหนึ่งเรื่องที่พี่ๆทั้งสองคนก็พูดก็คือมุมมองผู้ใหญ่ที่เขาห่วงเพราะ เห็นว่าคุณไอทำงานได้เยอะๆแล้วเนี่ยก็อาจจะแบบมีความคิดว่าเอ๊ะแบบไปฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายกับสิ่งที่มันสิ้นเปลืองอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยมีคำถามขึ้นมาว่าแบบ
อืม
เนี่ยถ้าสมมุติว่าเอาเงินสักก้อนเล็กๆเนี่ยมาช่วยผ่อนรถหรืออะไรเงี้ยก็คือผมเชื่อว่ามันจะเป็นความสบายใจที่เขารู้สึกและผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเขาก็น่าจะมีเงินเก็บอยู่แล้วโดยที่ไม่ได้ลำบากตัวเขาเลยนะแต่ว่าที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยเขาก็น่าจะแบบอยากเห็นคุณไอมีเงินเก็บเยอะๆเป็นเงินสำรองในชีวิตถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็จะได้เอาไปใช้ได้ดีกว่าไปเที่ยวสุรุ่ยสุร่ายอะไรแบบนี้มากกว่านะครับผมสำหรับปอนะฮะ
ที่จะมุมอีกนึงนะจะมองในมุมว่าการที่คุณนายอะไปเที่ยวแล้วชวนพ่อกับแม่ไปเที่ยวอะ
อืม
ก็น่ารักนะหมายถึงว่าจริงๆวัยรุ่นหลายคนชวนนี่คือโอ้
ใช่ใช่ เราก็บอกเราก็รู้สึกว่ายี่ห้าถ้าซื้อคอนโดได้เธอเจ๋งมากเลยไอ
เจ๋งมากจริง
เออ
เออแต่ว่าต่อให้เธอซื้อบ้านยังไงก็ตามพ่อแม่ยังจะพูดประโยคนี้กับเธอจริง
นะ <laughs> ใช่ เอาง่ายๆไม่ต้องไปเที่ยว
ๆ
พาเขาไปกินข้าวแพงๆบางทีเขาก็แบบ
เขาก็พูด <chuckles>
ใช่ ว่าทำไมต้องมากินแพงขนาดนี้ไอ้ละ
เออแต่ถามว่าดีใจไหมลึกๆดีใจ
ดีเออแต่ว่า
จริงจริงจริง
อ่า
มันเป็นเออมันเป็นสิ่งที่
วิธีการแสดงออกของเขา
ใช
ใช่ค่รับผม
เพราะเขาเป็นห่วงแหละไอ
แต่ไอเก่งนะไอเก่งมากๆเลยนะรู้เปล่าแล้วก็พอเมื่อไหร่ค่อยให้เงินพ่อแม่อย่าเพิ่งให้ตัวเองเดือดร้อนเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีคำพูดดีๆว่าเออตอนนี้เราสร้างตัวอยู่ให้เขาเห็นพัฒนาการของเรา
เอ อ ใช่ อืม
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ